เชลซีชนะพาเลซ 2-1 สิงห์จับตาเซสโก้ สนดึงพาพิดิสกองหน้าอักมา สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ช่อง Bordinmee เรื่องเล่านะครับ ติดตามข่าวสารเชลซีแบบนี้ได้ทุกวันที่ช่อง Bordinmee เรื่องเล่านะครับ มาเช้านี้มีอะไรมาเล่าให้ฟังบ้างนะครับผมก็ก่อนจะไปเริ่มผมทำเป็นตอนไว้ให้ข้างล่างสามารถกดที่ description ได้เลย สามารถกระโดดไปกระโดดมาดูตอนที่สนใจ หรือว่าจะดูจนรวดเดียวจบก็ทำได้เหมือนกันฝากไว้ด้วยนะครับแล้วสำหรับใครที่เพิ่งมาดูครั้งแรก หรือดูแล้วยังไม่ได้กด subscribe กันฝากกด subscribe กันด้วยพา Bordinmee ไปหมื่น sub หน่อยอยู่ในมือทุกคนแล้วกด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้กันด้วยฝากไว้ด้วยนะครับ มาก่อนจะไปเริ่มนะครับผมขอฝากไปด้วยเลยกับอันนี้นะครับเหมือนเดิม A Ray of Sunshine นะครับผมใครที่มองหาดอกไม้ในโอกาสพิเศษพิเศษให้กับคนรักคนพิเศษนะครับผมก็ทักไปได้เลยทั้งแฟนเพจแล้วก็ LINE แอดใน TikTok Instagram แล้วก็ในเว็บไซต์ A Ray of Sunshine ฝากไว้ด้วยนะครับมา เริ่มเรื่องของเรากันจริงๆแล้วเมื่อวานโอ้โห เมื่อวานอยู่ไหนวะแป๊บนึงอ่ะโอเค เริ่มกันที่ผลบอลของเมื่อวานก่อนแล้วกันนะครับผมเชลซีเปิดบ้านชนะคริสตัลพาเลซไป2-1นะครับผมก็ได้ลูกแรกจากมิเฮโลมูดิกนะครับผมแล้วก็มาโดนไมเคิลโอลิเซ่นะครับผมคนที่เคยเป็นข่าวกับเราเนี่ยยิงเข้าไปตีเสมอมาเป็น1-1นะแล้วก็ มาในช่วงท้ายเราได้จุดโทษนะครับผมก็เป็นโนนี่มาดูเอเก้นะคนในรูปนะครับผมได้จุดโทษแล้วก็ลุกขึ้นมายิงจุดโทษด้วยตัวเองนะครับผมก็ จบเกมไปที่2-1นะครับผมก็ตอนนี้ เดี๋ยวคืนนี้นะคืนนี้เมื่อวานดูแล้วไม่ไหวว่าง่วง <laughs> ง่วงก็เลยเดี๋ยวน่าจะคืนนี้เดี๋ยวคืนนี้นะครับผมมาไลฟ์ก่อนเกมกันมาไลฟ์หลังเกมกันเมื่อวานแม่ง ก่อนเกมก็ไม่ได้ไลฟ์นั้นแบบไปถึงง่วงไปกลับมาถึงง่วงแล้วนอนแล้วก็ตื่นมาดูแล้วก็แบบร่างกายไม่ค่อยไหวนะก็เดี๋ยวคืนนี้เจอกันหลังเกมนะครับผมทีนี้ ผมเอาบทสัมภาษณ์ของพอชมาให้นิดๆหน่อยๆด้วยนะพูดถึงการปรับตัวของคริสโตเฟอร์เอ็นคุนคูนะครับผมก็มีการบอกว่า เขาเนี่ยต้องปรับตัวในพรีเมียร์ลีกนะครับผมแล้วก็กับทีมด้วยนะเขาเล่นเนี่ยลงเล่นมากกว่า60นาทีนะมันเป็นก้าวที่สำคัญสำหรับเขาเลยนะครับผมมีส่วนผสมนะ 2-3 อย่างที่ดีมากๆนะครับผมแต่เราเนี่ยจำเป็นต้องทำซ้ำมันไปเรื่อยๆนะแล้วก็อย่างที่เห็นนะครับผมมันเป็น70นาทีแรกของเขานะแล้วเขาเนี่ยต้องการการลงเล่นนะครับผมแล้วก็ต้องหาจังหวะของตัวเองแล้วก็ต้องปรับตัวกับทีมต่อไปด้วยเหมือนกันนะก็ เดี๋ยวบทสัมภาษณ์ยาวๆเดี๋ยวไว้ไปเจอกันตอนที่ไลฟ์หลังเกมวันนี้แล้วกันนะครับผมก็ที่ทางก็ดีนะที่ทางก็ดีเอ็นคุณครูเมื่อวานก็เป็นคนที่เขาเรียกนะเป็นคนเริ่มจากกุสโตมาแล้วก็ส่ง เขาเรียกนะกุสโตส่งให้เอ็นคุณครูเอ็นคุณครูก็เล่นกับกุสโตแล้วก็เป็นที่มาของจังหวะแรกด้วยนะประตูแรกของทีมเมื่อวานด้วยนะครับผมอ่ะอย่าไปว่ากันในไลฟ์หลังเกมคืนนี้แล้วกันนะครับผม โอเคเมื่อกี้พูดถึงเอ็นคุณครูไปใช่ไหมพูดถึงกองหน้าไปใช่ไหมทีนี้มันมีบทความของไซมอนจอห์นสันนะครับผมของ Athletic UK นะจริงๆพูดถึงเชลซีเยอะมากทั้งเชลซีทั้งหมดเลยนะถ้าใครอยากให้ฟังเต็มๆก็ทิ้งคอมเมนต์ไว้แล้วกันนะครับผมแต่ที่น่าสนใจเนี่ยไปพูดถึงเรื่องกองหน้ากันหน่อยนะเขาพูดถึงว่ายังไงนะเขาบอกว่าเนี่ยตอนนี้นะเชลซีนะครับผมจับตาดูนะจับตาดูส่งแมวมองเนี่ยไปดูฟอร์มของคนนี้นะครับผมนั่นคือเบนจามินเซสโกนะครับผมซึ่งเขาเพิ่งย้ายไปอาร์เบไลซิกเมื่อฤดูกาลที่แล้วนะครับผมแล้วก็ ตอนนี้เนี่ยก็มีก่อนหน้านี้มีข่าวของวิกเตอร์เคอร์คิเรสนะครับผมก็ตอนนี้เนี่ยก็เหมือนจะถูกตัดออกไปแล้วด้วยเหมือนกันนะครับผมส่วนอีกคนนึงเนี่ยที่น่าจะมีชื่อแล้วน่าสนใจเหมือนกันนั่นก็คือวิกเตอร์โบนิเฟสนะครับผมของไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นนะแต่อันนั้นเนี่ยคิดว่าน่าจะขายยากเหมือนกันเพราะอะไรเพราะว่าตอนนี้เนี่ย จ่าฝูงบุนเดสลีกาเนี่ยก็คือไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นเนาะแล้วซึ่งไม่น่าจะขายเขาบอกไม่น่าจะขายตอนนี้ก็จับตาดูที่เบนจามินเซสโกก่อนดีกว่านะครับผมทีนี้โรมาโน่เนี่ยก็พูดคล้ายๆกันเรื่องของเซสโกนะครับผมเขาบอกว่า ส่วนตัวผมเลยนะผมมองว่าเซสโก้เนี่ยอยู่ที่อาร์เบไลซิกจะอยู่ที่อาร์เบไลซิกนะครับผมต่อไปในเดือนมกรานะอาจจะย้ายทีมในซัมเมอร์หน้าก็ได้สโมสรชั้นนำทั่วยุโรปเนี่ยกำลังจับตาฟอร์มของเขาอยู่มันเป็นเรื่องปกตินะครับผมเขาเป็นหนึ่งในนักเตะพรสวรรค์มากที่สุดในโลกไม่มีอะไรเกิดขึ้นในตอนนี้และก็ไม่น่าจะใช่ในเดือนมกราด้วยนะครับผมอ่ะก็จับตาดู แล้วกันว่าถ้าสมมุติว่าเอ้ยเราพลาดสมมุติไม่ได้โอซิมเฮมขึ้นมาจะมีเบนจามินเซสโกหรือเปล่าเพราะว่าอย่างที่ผมบอกอีวานโทนี่เนี่ยไม่น่าจะอยู่ใน list อยู่แล้วนะเพราะตอนนี้ อย่างที่ไซมอนจอห์นสันก็บอกนะครับผมบอกว่ามันอยู่ในโปรไฟล์นะตอนนี้เนี่ยอยากได้กองหน้าที่อายุไม่เกิน 25 ปีหรือต่ำกว่านั้นนะครับผมก็จะเป็นโปรไฟล์ที่เหมาะกับที่เชลซีต้องการอยู่ด้วยนะอ่ะก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันนะครับผมว่ามันจะมาบรรจบกันหรือเปล่าแต่การค้าขายกับไลป์ซิกหรือกับ Red Bull Group อะไรแบบนี้พอมันไม่มี พอมันไม่มีคริสโตเฟอร์วีเวลเนี่ยก็เลยไม่รู้ว่าการพูดคุยกันมันจะง่ายเหมือนเดิมหรือเปล่าอ่ะรอติดตามกันต่อไปแล้วกันนะครับ ทีนี้กองหน้าอีกคนนึงเนี่ยมันยังไม่จบที่ เบนจามินเซสโกนะมันมีพูดถึงคนนี้ด้วยนะครับผมอ่ะคนนี้ อันนี้เป็นรายงานจาก The Sun นะครับผมเขามีการพูดถึงนะบอกว่าคนนี้กองหน้าในรูปนะครับผมก็คือ แวนเจลิสพาพิดิสนะครับผมเป็นกองหน้านะที่แบบ ประเทศเขาเลยนะประเทศไปที่ไหนก็มีแต่คนแบบมีแต่คนฮือฮาฮือฮาประเทศกรีซอ้าวไปมุกซะ <laughs> ก็เป็นกองหน้าชาวกรีซนะครับผมอายุ 25 ปีนะของอาร์เซอักมานะครับผมในลีกดัชนะครับผมก็ เขาบอกซีซั่นนี้เนี่ยทำประตูไปได้ทั้งหมด 22 ประตูในรวมทุกรายการนะครับผมแล้วก็อาจจะย้ายมาพรีเมียร์ลีกในช่วงเดือนมกราก็ได้นะครับผมซึ่ง อักมาเนี่ยต้องการค่าตัวอย่างน้อยประมาณ 21 ล้านปอนด์นะก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันส่วนสูงก็ ไม่สูงกำลังดีก็186ประมาณนั้นเนาะแล้วก็อายุไม่เยอะอ่ะก็ไม่รู้ว่านี่จะเป็นทางเลือกอันดับ2หรือเปล่าซื้อมาในช่วงมกราไปก่อนหรือเปล่าขาตาทับไปก่อนหรือเปล่าอ่ะก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันก็น่าจะมีประสบการณ์มากกว่าแหละน่า <laughs> จะมีประสบการณ์มากกว่านิโคลัสแจ็กสันเนาะเมื่อวานเดี๋ยวจะด่าแจ็กสันด้วยในไลฟ์หลังเกมคืนนี้นะครับผมอ่ะเดี๋ยวไปว่ากันละกันก็เดี๋ยวรอดูว่ามีข่าวอันอื่นเพิ่มมาหรือเปล่าเดี๋ยวไว้มาเล่าให้ฟังละกันสำหรับคนนี้นะครับผมแวนเจลิส พาพิดิสนะครับ โอเค ก่อนจะไปที่ 3 ข่าวสุดท้ายนะครับผมใครที่ฟังอยู่ตอนนี้นะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้กับช่อง Bordinmee เรื่องเล่าด้วยนะครับฝากไว้ด้วยนะโอเคข่าวต่อไปนะครับผมเป็นรายงานสั้นๆจากเลียมโทมี่ของ Athletic UK นะครับผมบอกว่า เข้าใจว่าถ้าตอนนี้เนี่ยเชลซีเนี่ยได้ข้อเสนอที่ประมาณ50ล้านปอนด์เนี่ยก็มากเพียงพอที่จะโน้มน้าวให้ขายกาลาเกอร์ออกไปในช่วงเดือนมกราได้ด้วยเหมือนกันนะก็ ไม่อยากให้ขายว่ะเอาจริงๆนะอ่ะรอดูต่อไปแล้วกันรอดูต่อไปว่าจะเป็นยังไงข่าวมันก็วนๆ40ล้านบ้าง50ล้านบ้างแต่เหมือนเชลซีอยากจะขายมากกว่านะอ่ะรอดูกันต่อไปแล้วกันนะครับ โอเคอ่ะข่าวต่อไป ไปพูดถึง อดีตมือหนึ่งไม่รู้ว่าอนาคตจะกลับมาหรือเปล่านะครับผมกับเกป้า อาริซาบาลากานะอันนี้รายงานจากโรมาโน่นะครับผมเขาพูดถึงว่า เรื่องการกลับมาที่เชลซีของเกป้าเนี่ยเอาจริงๆเลยเขาก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมว่ามิถุนายนจะเกิดอะไรขึ้นนะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยมันอยู่ที่ผลงานของเกป้าเลยนะไหนจะมีอังเดรูนินนะครับผมแล้วก็ไหนจะมีแท็กติกของเรอัลมาดริดที่จะตัดสินใจซื้อหรือเปล่าในช่วงเดือนธันวาหรือเดือนมกราก็ต้องรอดูต่อไปแต่ตอนนี้เนี่ย ต้องรอดูนะว่าการตัดสินใจในช่วงเดือนพฤษภาเนี่ยจะเป็นยังไงนะสิ่งเดียวที่การันตีกับเกป้าที่อยู่เรอัลมาดริดเลยเนี่ยก็คือตอนนี้เนี่ยเกป้าจะอยู่จนจบฤดูกาลนะครับผมก็ ยังไม่รู้ว่าหลังจากจบพฤษภาหลังจากจบฤดูกาลมาจะเป็นยังไงก็ต้องอยู่ที่ฟอร์มด้วยอยู่ที่ว่า มาดริดเนี่ยเขามองเขาจะใช้เกป้ายังไงด้วยนะก็รอติดตามกันแต่คิดว่าไม่น่าว่าอาจจะให้ยืมอีกสักฤดูกาลไหมหรือว่าถ้าไม่ต้องการจะย้ายกลับมาแล้วจริงๆนะก็เดี๋ยวว่ากันต่อไปแล้วกันแต่อย่างที่บอกถ้าสมมติปล่อยยืมเนี่ยมันจะเปลืองโควต้าเราด้วยเหมือนกันนะก็อาจจะต้องหาทางออกกันดีๆหน่อยนะสำหรับ อนาคตของเกป้าอาริซาบาลากานะครับ โอเคเอาไปที่ข่าว จะบอกว่าเซ็งได้ไหมมันก็ยังไม่ได้น่าลุ้นขนาดนั้นนะก่อนหน้านี้อ่ะเล่าให้ฟังมาเรื่อยๆนะครับผมกับคนนี้นะคลาวดิโอ เอลเซเวอรี่นะครับผมก็บอกว่าที่บอกว่าเหมือนจะเป็นเมสซี่แบบยุคใหม่เป็นเขาเรียกนะเป็นดาวรุ่งคนใหม่ที่น่าจับตามองนะครับผมอ่ะ ก่อนหน้านี้ก็บาซ่าอยากจะได้ก็เหมือนต้นริเวอร์เพลทก็ปัดบาซ่าไปก็เหมือนเชลซีก็อยากจะได้เหมือนกันนะล่าสุดนะครับผม Here We Go กำลังจะ Here We Go นะรายงานจากโรมาโน่นะครับผมบอกว่าแมนซิตี้เนี่ย เข้าใกล้ข้อตกลงนะครับผมสำหรับการดึงตัวคลาวดิโอ เอเชเวอรี่นะครับผมมาอยู่กับทีมนั้นที่ค่าตัวอยู่ที่ประมาณ25ล้านยูโรนะครับผมที่ได้รับรายงานมาในวันนี้นะครับผมก็จะมีการพูดคุยกันต่อนะระหว่างซิตี้และก็ริเวอร์เพลทนะครับผมเพื่อหาทางออกและเงื่อนไขในการชำระเงินอะไรต่างๆนะครับผมข้อตกลงเนี่ยเสร็จสิ้นหมดแล้วนะครับผมแล้วก็ เอลเซเวอรี่เนี่ยจะอยู่ที่ริเวอร์เพลทต่อไปโดยสัญญายืมตัวนะครับผมอ่ะก็เดี๋ยวรอดูว่าจะเป็นยังไงใกล้ๆจะ Here we go แล้วก็รอติดตามกันก็ ก็เป็นแมนซิตี้แหละที่ปาดทุกทีมไปได้นะทั้งบาร์ซ่าทั้งเชลซีนะครับผมก็เดี๋ยวรอดูว่าจะ Here we go แล้วจะประกาศเมื่อไหร่แล้วกันนะครับอ่ะประมาณนี้นะก่อนจะจากกันไปนะครับผมขอฝากไปด้วยเลยกับ A Ray of Sunshine นะใครที่มองหาดอกไม้ในโอกาสพิเศษพิเศษให้กับคนรักคนพิเศษนะครับผมก็ทักไปได้เลยทั้งแฟนเพจแล้วก็ไลน์แอดติดตามใน TikTok Instagram แล้วก็ในเว็บไซต์ A Ray of Sunshine ฝากไว้ด้วยนะครับผมอ่ะโอเคแล้วนั่นนะครับผมก็เป็นทั้งหมดของ Bordinmee เรื่องเล่าในวันนี้นะครับคิดเห็นยังไงกับข่าววันนี้นะก็ทิ้งคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับผมเชลซีเมื่อวานใครดูบ้างมาแชร์ความรู้สึกกันหน่อยแล้วเดี๋ยวไปเจอกันในไลฟ์หลังเกมคืนนี้นะครับผมแล้วก็ใครอยากได้เซสโก้ก็ลองแชร์มาหรือใครเคยดูฟอร์มของพาวพีดิสมั่งก็ลองแชร์มาดูหน่อยแล้วกันนะครับผมคิดเห็นยังไงก็ทิ้งคอมเมนต์ไว้ได้เหมือนเดิมเราอ่านคอมเมนต์เราตอบคอมเมนต์ทุกคนอยู่เหมือนเดิมนะครับก็จะจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้กับช่อง Bordinmee เรื่องเล่าด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนขอบคุณที่ติดตามนะครับสวัสดีครับ บาย